พันเอกกิติชาตินินขำผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าได้ระดมรถบรรทุกน้ำจำนวนสองคันพร้อมเจ้าหน้าที่นำน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าหมื่น ลิตรไปแจกจ่ายให้กับราษฎรบ้านห้วยไก่ป่าหมู่ที่ หก ตำบลแม่ละหลวง อำเภอแม่ละน้อยหลังจากได้รับการร้องขอจากประชาชนในหมู่บ้านว่าได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้อย่างหนักเนื่องจากขณะนี้น้ำในลำห้วยแห้งขอดไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและไม่มีน้ำทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งพันเอกกิติชาตินินขำผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้มีพื้นที่เสี่ยงที่ประชาชนจะประสบปัญหาภัยแล้งจำนวน สิบ ตำบล ยี่สิบ หมู่บ้านต้องการน้ำดื่มน้ำใช้กว่า หกแสน ลิตรมีประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนหลายพันคนจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บรรเทาสาธารณภัย นพค สามสิบหก ได้เตรียมพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ออกเป็น สี่ ชุดเตรียมรถบรรทุกน้ำไว้ สี่ คันร่วมกับนายอำเภอสบเมยนายอำเภอแม่เสรียงและนายอำเภอแม่ละน้อยและอบต.ในพื้นที่หากพบว่าพื้นที่ใดประสบปัญหาเดือดร้อนขาดน้ำดื่มน้ำใช้ทางหน่วยและอำเภอรวมทั้งอบต.ก็จะช่วยกันจัดส่งรถบรรทุกน้ำเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน